เอกใหญ่คู่นี้ครับ
อ้าว สุรศักดิ์ศรีครามทำหน้าที่บนเวที รุ่งตะวันนีแดงเมฆพยัคฆ์น้ำเงิน
ถือว่าได้ดูของดีจากจอตู้เลยครับ สีเสื้อใหญ่สีเสื้อใหญ่ครับ
เนี่ยอย่างบอลเนี่ย
ทีมงาน ยิมอุบลนะครับ ทางฝั่งแดงส่วนน้ำเงินนี่ก็
สิบปีมีไหม
สวนอาหารปีกไม้นะครับหลายท่านนี่รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยครับสีเสื้อใหญ่ครับ
ทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ทั่วประเทศเลย
ทางสุรศักดิ์
ผมรู้ว่าเขาแข่งทุกอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ศรีครามครับทำหน้าที่ห้าม
แล้วเราก็จะไปบอลโลกบอลโลก คือผมว่าถ้าเป็นแบบปัจจุบันนี่บอก
ขอบคุณเจ๊ฝนด้วยนะคุณเหี่ยวนะนี่
เขาไม่ได้ไปหรอกผมว่า
งานว่างให้ผู้บรรยาย
เราเราเขาสร้างมาก่อนเรา
เวทีเครื่องเสียงหมอลำทำมวยนี่ก็ช่วงนี้คิวยาวนะยังไม่ยาว
พอเราจะเอาเหมือนเขา
อุ้ย
เออ
ไปแล้ว
อุ้ย
ดูก่อนดูก่อนบนเวที
บาทาลูกพัก
คู่เอกคู่เอก
พอเราเหมือนเขาปุ๊บเขาไปไกลแล้ว
หยาบหยาบแล้วหยาบแล้วหยาบกันตั้งแต่ต้นๆเลยครับ
และเขา เอ่อเขาก็มีความรู้ใหม่เกิดขึ้น เขาก็ เขาก็สร้างเขาอีกระดับหนึ่งไม่ใช่เราจะไล่ทันเขานะยิ่งช้ายิ่งห่างเลย
อ้าว ดูครับ ดูครับนี่ครับ อ้าว โอ้ยมาดุมาดุแล้วครับ อ้าวอ่าลูกคมฉันได้ยังไงครับ ประเภทเสือร้ายทั้งคู่เลยครับ นี่ถือว่าเป็นคู่เอกใหญ่ครับ
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง โอ้ขอบคุณเซียนเดชกูขันนี่บอกว่าเดี๋ยวจะจัดรายการใหญ่ฉลอง ขึ้นบ้านใหม่อยู่นะเหี่ยวดำนะนี่ เซียนเดชกูขัน ฟ้าประธานวงมหาสว่างพบยิม
ดูครับคู่เอกครับ โอ้โหลุงตะวันลงล่าง เอาใหญ่เจอใหญ่ใหญ่เจอใหญ่ครับ ชื่อใหญ่ชื่อใหญ่ชื่อใหญ่ เอานี่ครับซ้าย โอ้เมฆพยัคฆ์ครับน้ำเงินอ่ะหมดยกก่อนนะครับ
แต่เวลาเด็กๆเวลาแข่งกันนี่สิบปีนี่สู้กันได้นะ
ยังยังไม่ห่างครับ
ใช่แต่พอสิบหกสิบเจ็ดขึ้นไปนี่มันจะห่างไปเรื่อยๆทีนี้
แต่ผมผมไปแรก อ่าสิบสี่ปี แต่ก่อนศรีสะเกษมันสิบสี่สิบหกสิบแปดไม่จำกัด อย่างนี้นะครับ ผมก็เตะบอลสิบสี่ปีสคบ
เหลือถ้าชมอีกสองคู่นะครับ
พอมสองปุ๊บ เออเริ่มเริ่มคิดเอ๊ะทำไมห่างๆเนาะ
แหมไม่แฟนมวยไม่หนีครับ
มสามเลิกเล่นเลย
อ๋อ
ดูแล้วคงไม่รุ่ง
อ๋อเสียตุ๊ทุ่งศรีกับเพชรพ
เราไม่ใช่ชนาทิพย์
ก็แต่แต่แต่กันทรมก็ทำดีกันทรมก็ได้แชมป์เนาะปีนี้เนาะ
ยาธรขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
สองคือเรา
ว่าแม่นเพิ่นสิเตรียมเมื่อหรือว่าพี่น้องครับตัง
สมัย กีฬาเพื่อความเป็นเลิศกีฬาเพื่ออาชีพ
เดชบุญยืน
ยังไม่เกิดในสมัย มันเพิ่งมาเกิดไม่กี่ปีเนี้ย
แต่กันทรมปีนี้เขาสร้างทีมยังไงเขาก็ สร้างได้เป็นแชมป์เจ็ดสีถือว่าเก่งอยู่นะ
ก็นิ่ม เขามี academy ที่บ้านโพลังกา
อ๋อเขาคัดเด็กมาใช่ไหมหรือว่าเป็นเด็กท้องถิ่น
เด็กก็โอ้มามาได้ทั่วทั่วประเทศเลยครับ
โอ้คัดมาใช่ไหม
คัดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กท้องถิ่นใช่ไหม
เด็กท้องถิ่นไม่ไม่ค่อยมี
นะดูคู่เอกใหญ่ครับยกสองครับจบยังไงครับ
ผมคิดว่าเด็กที่โรงเรียนกันทรมไม่ใช่ใช่ไหม
นักบอลเนี่ยไม่ไม่มี
แดงในลูกตะวันวินอุบลน้ำเงินในเทพพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้ครับ
ไม่มีเด็กกันทรารมเลยสักคน
เลยครับ
เด็กอุบลส่วนใหญ่
คู่นี้ไม่มีเดิมพันนะครับแต่ว่าสับ
นามสีเกตเฉยๆ ไม่ใช่เด็กสีเกต
ซัดกันเต็มที่นะครับ
เด็กศรีเกษยัง เพราะว่าโค้ชเนี่ยจะไอ้ไอ้มิมเนี่ย เขาเป็นครูอยู่ที่อุบลเขาสร้างแต่อยู่ที่
อ๋อ
ดูครับ
อุบล
อ๋อ
ดูครับ ดูครับนี่ครับ โอ้ย ดูในดูในครับ ล็อกแล้ว ล็อกแล้วครับเมฆพยัคฆ์ โอ้ยแกแทงผ่าหมากครับ แทงผ่าหมากแต่ว่าอย่าไปโดนตรงนั้นนะเออห้องเครื่องห้องเครื่องไม่เอาครับ อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง โยก โยก ดูครับแยบแยบ เมฆพยัคฆ์น้ำเงิน แดงในลูกตะวันครับ
คู่เอกคู่เอก ยกสองแล้ว เอกใหญ่
ยกที่สองไหมครับ
ยกที่สองของเอกใหญ่ ลุงตะวันแดงเมฆพยัคฆ์น้ำเงิน
โอ้ยโอ้ยโอ้
ล่างล่าง
ยโอ้ยเอาแล้วแตกไหม
แกแก
แตกไหมยางแตกไหม
แกเจ็บปุ๊บแกถอย
ไงเหี่ยวไง
โอ
ไง
แกไม่เก็บอาการ
้ย
แกต้องยืนนิ่ง
ยกสองเลยครับ ขู่แล้วครับ ขู่แล้วโอ้
อ้าว ลุกไหม
อ้าว จะลุกขึ้นมาเจ็บตัวนะลุกขึ้นมาเจ็บตัวนะ
อ่า ก็ลุกแหละเราคือนักต่อสู้
อ้าวยอมเจ็บตัวครับยอมเจ็บตัวครับ
เราคือนักต่อสู้ไง
ยอมเจ็บตัวอ้าวเมฆพยัคฆ์ยอมเจ็บตัวลุกขึ้นมาสู้กันต่อครับ สู้กันต่อครับ
ผืนผ้าใบเราคือนักต่อสู้เออรุ่งตะวันเมฆพยัคฆ์ยกสองเออ
โดนขานี่จะสะดุ้งยงยงเลยครับไอ้เจ้าเมฆพยัคฆ์ แกเล็งหนักๆครับ อ้าวมีศอกครับเมฆพยัคฆ์ อ้าวลุงตะวันแทง อ่าฟื้นแล้วฟื้นแล้วเมฆพยัคฆ์ฟื้นแล้วครับแม่ยอมยอมขึ้นมาเจ็บตัวเพื่อจะสู้ครับ
อ่า
นี่มันต้องอย่างนี้
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคุณเดียวนะ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับ
ใจมันสู้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
เลือดนักสู้มันต้องอย่างนี้ครับเลือดนักสู้มันต้องอย่างนี้ครับ
เออ
อ้าวโดนไปแล้วหนึ่งนับเสียสองแต้ม เมฆพยัคฆ์
เพิ่งยกสองเพิ่งยกสอง
ดูครับ โอ้ยไม่ เฮ็ดอย่างเฮ็ดมือเอียงแล้วบ่เนี่ยบ่เนี่ย
มือถึงพื้นใช่ไหม
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป๋เป๋เป๋
เออ เออ
ไม่ต้องลุกแล้วมั้ง
เอาจบถ้างั้นจบแจกยาดมค่ะคุณหมอขา ยินดีด้วยกับทางฝั่งลุงตะวันวินอุบลจบไป
ผิดผิดกติกาเนาะ
ยกสามนะ คู่ต่อไปค่ะรุ่นเล็กๆค่ะที่ตกค้างเหลืออีกสองคู่นะครับเป็นแฟนหมัดมวยค่ะ มาค่ะแดงร่มเกล้าสะโชคกรุ๊ป